คนที่ดังที่สุดเลยก็ต้อง ErichvonDaniken ครับ กับหนังสือ Chariots of the Gods ปี 1968 คือมันออกมาช่วงที่คนกำลังตื่นเต้นเรื่องอวกาศพอดี เขาก็เลยเชื่อมโยงเรื่องนี้กับอดีต ตั้งคำถามนำแบบว่า เอ๊ะ สิ่งก่อสร้างใหญ่ ๆ ตำนานโบราณคัมภีร์ต่างๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นร่องรอยมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนเอาเรื่องอวกาศยุคใหม่ไปจับกับของเก่าเลยนะคะ แล้วอีกท่านล่ะคะ เซคาเรียซิชิน อันนี้ก็เหมือนจะได้ยินชื่อบ่อย
ครับซิชินนี่มาอีกแนวเลย เขาอ้างว่าตัวเองอ่านอักษรซูเมเรียนออก แล้วก็สร้างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวชื่ออานุนากิ มาจากดาวเคราะห์ที่ชื่อนิบิรุ มาโลกเพื่อขุดทอง แล้วก็ดัดแปลงพันธุกรรมลิงจนกลายเป็นมนุษย์เราเพื่อใช้แรงงาน
ๆ โห ฟังดูเป็นนิยายวิทยาศาสตร์มาก ๆ เลยนะคะ แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรโบราณจริง ๆ ว่ายังไงบ้างคะกับการแปลของซิชิน
เราเพิ่งจะเริ่มต้นไขปริศนานี้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกครั้งต่อไป
คือนักวิชาการด้านเมโสโปเตเมีย หรือภาษาโบราณจริงๆ เนี่ยเขาไม่ยอมรับการแปลของซิชินเลยนะครับ เขาบอกว่ามันผิดพลาดเยอะมาก อย่างคำว่าอานุนากิเนี่ยในตำนานซูเมเรียนจริงๆ คือกลุ่มเทพเจ้า ไม่ใช่เอเลี่ยนขุดทองจากดาวนิบิรุแบบที่ซิชินว่า